แม่ครัวจะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ทั้งของปู่108แล้วก็ของแม่ครัวเองนะคะค่ะ ก็แม่ครัวก็จะวางไว้ที่ตัวเลขนะคะที่70นะคะ97ค่ะแล้วก็17นะคะเบิ้ลก็จะเป็น77นะคะค่ะก็เป็นแนวทางนะคะ ถ้าของหลวงปู่108ก็จะเป็นตัวเลข965นะคะ965สองตัวก็65ตัดเล่นเอาเนาะก็อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ แม่ครัวก็มีแนวทางมาเลขก็เป็นเลขของแม่ครัวเองนะคะ ไม่ได้ลอกเลียนแบบจากของใครมานะคะ ก็ฝากติดตามช่องแม่ครัววังนาคาด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็ขอให้ทุกคนได้โชคได้ลาภมันๆนะคะ ใครที่ได้ติดตามช่องแม่ครัวก็งวดนี้เป็นงวดที่2นะคะ งวดแรกก็คือแม่ครัวก็ได้เฮ็ดได้ทำนะคะ ขึ้นมาก็ได้09เนาะตัวเดียว แต่งวดนี้แม่ครัวก็คือวางตัวเลขไว้ที่917นะคะ917นะคะ3ตัวนะคะ3ตัว917 977นะคะ970นะคะ เลข3ตัวนะคะถ้าขอ3ตัวมันจะหลายหางหน่อยหนึ่งนะคะ แต่แม่ครัวก็2ตัวก็ตัดเป็น7 97 70 71นะคะ เบิ้ล77นะคะกันเบิ้ลไว้เนาะ77ก็เป็นแค่แนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ แม่ครัวก็ขอย้ำตรงนี้เนาะเป็นแค่แนวทางนะคะ เพราะว่าแม่ครัวก็อธิษฐานตอนเฮ็ดพิธีเนาะก็ได้ทำออกมาได้เป็นตัวเลขตัวนี้ค่ะ แต่แม่ครัวจะไม่ขอเขียนลงนะคะ ไม่ขอเขียนลงให้ทุกคนได้เข้าไปชมเข้าไปติดตามนะคะ จะไม่ขอเขียนลงค่ะ เลขก็มาจากแนวทางพวกนี้มาจากของแม่ครัวเองไม่ได้ลอกเลียนแบบของผู้ใดนะ